ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแจ๋วครับผมนะฮะกำลังขายงวดเลยตอนนี้ ขายดีมากครับผม ไม่น่าจะถึงเที่ยงก็จะหมดแล้วครับ <laughs> น้ำซุปจะหมดหม้อแล้ว
เยอะค่ะ
<laughs> ป้าแจ๋วบอกวันนี้เอามาเยอะมากครับผมขายได้ทั้งวันนะฮะ ป้าแจ๋วบอกขายได้ทั้งวันเลยวันนี้นะครับผมวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างมาเยอะแล้วครับ ค่อนข้างมาแล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ ผมก็สั่งต้มยำบะหมี่นะฮะบะหมี่ต้มยำนะฮะ ท่านใดที่ผ่านมาตลาดน้ำดำเนินนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมแวะเข้ามา ทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแจ๋วนะฮะ รุ่งที่สุดในคลองดำเนินนะตอนนี้นะครับผม ท่านใดไม่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแจ๋วถือว่ามาไม่ถึงดำเนินนะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกท่านเลยนะครับผม ครับนี่ครับมาแล้วครับบะหมี่ต้มยำ นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวขอ